ผม หจก.ชลสิทธิ์รุ่งเรืองออยล์ เป็นธุรกิจน้ำมันวิ่งข้ามต่างประเทศทุกด่าน ส่วนประกอบหลายอย่าง แน่ๆก็คือ หนึ่ง เซลล์ สอง ยี่ห้อรถ สาม การดูแล รักษาหลังการขาย ตามวารันตีที่คุณให้มา ซ่อมฟรี สอง ปีหรือ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโล หรือถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก ห้า ปีหรือ หกแสน กิโล ไม่มีค่าใช้จ่าย ตอนนี้ดีอย่างหนึ่ง ศูนย์บริการเขาก็จะโทรบอก ทะเบียนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะ เนี่ยเขาดีนี่ นี่เขามาดี เขามาดีมากเลย แล้วก็มาอีกอย่างนึงก็คือไฟแนนซ์ เรื่องขายทายการเงินของไฟแนนซ์ ผมว่าโอเคนะ ผมรู้สึกว่าโอเคอยู่ช่วงนี้